การวิเคราะห์โอกาสและศักยภาพ การพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นในจังหวัดที่มีพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวระเบียงเศรษฐกิจตอนใต้ได้แก่ จังหวัดตราดแล้วก็กาญจนบุรีนะคะโดยเราจะดูในเรื่องของศักยภาพการค้าการพัฒนาระหว่างประเทศ ในอุตสาหกรรมการเกษตร การท่องเที่ยวแล้วก็การบริการ ปัจจัยอัดฉีดภายในจังหวัด ปัจจัยรั่วไหลภายในจังหวัดนะคะปัจจัยอัดฉีดภายในประเทศ ปัจจัยรั่วไหลภายนอกประเทศต่างๆนะคะดูเกี่ยวกับ consumption ในครัวเรือน ดูเกี่ยวกับการลงทุนในจังหวัดนั้นๆ
ถ้าเราคิดนะครับว่าเศรษฐกิจของกาญจนบุรีเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไร เราก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของภาคการเกษตร ภาคการท่องเที่ยว แล้วก็อาจจะมีโลจิสติกบ้าง แล้วก็มีภาคบริการที่สำคัญก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว จุดแข็งของจังหวัดกาญจนบุรีเองเนี่ยนะครับ ถ้าดูแล้วกาญจนบุรีไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ กาญจนบุรีเองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศเมียนมา มีช่องทางเข้าออกอยู่ประมาณ สี่สิบสาม จุด อันนั้นเองเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางที่จะเกิดมูลค่าการค้าในอนาคตได้นะครับ กาญจนบุรีเองเป็นที่ตั้งของเขื่อนขนาดใหญ่นะครับ มีพื้นที่ในการที่จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวในลักษณะหลาย ๆ รูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกาญจนบุรีเองจุดแข็งคือความมี flexibility ในการ ใช้พื้นที่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในการใช้พื้นที่ของกาญจนบุรีเองก็มีจุดอ่อน เนื่องจากกาญจนบุรีเป็นพื้นที่ทางการทหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยและยังติดชายแดนด้วยมีเรื่องของชนกลุ่มน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปัจจัยอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพื้นที่ในด้านความมั่นคงเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีก็จะได้รับผลกระทบเป็นลำดับแรกๆนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีเองเป็นจังหวัดที่มีโอกาสภายนอกเยอะนะครับ โอกาสภายนอกตรงนั้นเนี่ยเกิดจากการที่กาญจนบุรีเองเป็นที่ตั้งของเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศไทยเองที่จะลงในพื้นที่นั้นนะครับ ซึ่งก็มีการจัดการเรื่องพื้นที่ไปเรียบร้อยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่สองเองตอนที่เราวิเคราะห์เนี่ยกาญจนบุรีเองมีศักยภาพในการที่จะเชื่อมต่อกับเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศเมียนมา ก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทวายลงตัวนะครับแล้วสามารถที่จะเชื่อมโยงการค้านะฮะเชื่อมโยงการลงทุนกับกาญจนบุรีได้เนี่ยก็จะทำให้จังหวัดกาญจนบุรีมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของจังหวัดกาญจนบุรีเองแล้วเนี่ยอยากให้พิจารณาถึงโอกาสในอนาคตนะครับ ซึ่งศักยภาพสำคัญคือการที่เราสามารถเชื่อมต่อกับทวายของพม่า แล้วก็สามารถที่จะ ส่งสินค้าและบริการออกไปทาง ด้านมหาสมุทรอินเดียได้ ตรงนี้จะเป็นอีกหัวใจหนึ่งที่สำคัญ แต่ว่าระยะเวลาในการดำเนินโครงการตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องทิ้งเวลาเหมือนกัน
จังหวัดตราดนะครับที่ทุกท่านเข้าใจก็คือเรามักจะได้ยินชื่อเสียงของจังหวัดตราดในเรื่องของการเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับคือมี เกาะช้างนะครับเกาะกูดเกาะหมากรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆรวมทั้งนะครับมีภาคการเกษตรที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับผลไม้ของจังหวัดตราดเป็นที่ขึ้นชื่อค่อนข้างมากนะครับนอกจากนั้นจังหวัดตราดยังมีความเข้มแข็งในเรื่องของเศรษฐกิจอื่นๆเช่นการที่จังหวัดตราดมี สนามบินพาณิชย์ของตัวเองนะครับแล้วก็มีด่านชายแดนที่ทำให้เกิดการค้า ชายแดนระหว่างไทยและก็กัมพูชาด้วยนะครับทุกวันนี้นะครับ จังหวัดตราดนะครับส่งออกสินค้าต่างๆเนี่ยไปยังบริเวณเขตจังหวัด เกาะกงเนี่ยนะครับค่อนข้างมากรองจากจังหวัด สระแก้วนะครับก็คือบริเวณด่านอรัญญประเทศซึ่ง เราก็จะพบว่านะครับแม้มูลค่าการค้าชายแดนเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยการค้าเนี่ยยังเป็นรูปแบบของการค้าผ่านแดนนะครับก็คือจะเป็นสินค้าของจังหวัดอื่นที่ขนส่งจากกรุงเทพจากจังหวัดอื่นๆแล้วก็เดินทางข้ามมายัง จังหวัดตราดเพื่อเข้าสู่จังหวัดเกาะกงต่อไปนะครับแต่เราจะพบว่ากิจการทางเศรษฐกิจแบบนี้นะครับไม่ได้ทำให้เกิดมูลค่าที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาหรือตัวจังหวัดตราดเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นสินค้าหรืออุตสาหกรรมที่ถูกผลิตในจังหวัดตราดซะทีเดียวนะครับยุทธศาสตร์ของจังหวัดตราดที่ควรจะเน้นนะครับก็คือยุทธศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ทำอย่างไรให้ นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตราดเนี่ยยังยังซึ่งซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่ติดตลาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดินทางเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับเช่นการพัฒนารูปแบบของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับแล้วก็มาตรฐานการท่องเที่ยวให้คงอยู่ต่อไปรวมถึงมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ ต้องรักษาแชมป์ของจังหวัดตราดไปได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับกรณีที่จังหวัดตราดควรเน้นและทำให้มีการติดตลาดเพิ่มขึ้นนะครับก็คือการใช้โอกาสจากศักยภาพของ เอส อี แซด นะครับก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษให้ โดยเฉพาะให้เกิดประโยชน์กับนักลงทุนภายในจังหวัดมากขึ้นนะครับการปลดล็อกนะครับรูปแบบของด่านชายแดนให้นักท่องเที่ยวและนักลงทุนกัมพูชาเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับหรือจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเช่นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางจากจีนมาเที่ยวยังเกาะฟูกวกที่เวียดนามนะครับเขาอาจจะสามารถนั่งเรือสำราญจากฟูกวกมายังสีหนุวิลมายังเกาะกงแล้วก็สามารถเดินทางมาเกาะช้างต่อได้ในทริปเดียวนะครับ
กลุ่มการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดเนี่ยเป็นโมเดลที่ไม่ใช่แค่จังหวัดตราดเนี่ยสามารถทำได้คือจังหวัดอื่นก็ทำได้ ซึ่งเป็นโมเดลที่เกี่ยวข้องกับประชากรผู้สูงอายุที่เกิดขึ้นในเมืองไทยด้วยนะคะแต่อันนี้สามารถกระจายไปที่ ความแรงดึงดูดไปที่ต่างประเทศได้คือการมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพรีเมียมสำหรับผู้สูงอายุ อันนี้เป็นข้อตัวนำเสนอของจังหวัดตราดนะคะเขาก็มีการนำเสนอในเรื่องของเก้าคำตอบสำหรับ บี เอ็ม ซี นะคะ อันนี้เป็นโมเดลที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง คล้ายกับจังหวัดกาญจนบุรีในเรื่องของตลาดกลาง แต่สิ่งที่น่าสนใจของจังหวัดตราดตรงนี้เนี่ยคือเขามีพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เขามีการซื้อพื้นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะทำโมเดลตัวนี้ขึ้นมานะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ value proposition ของเขาคือการเสนอนำเสนอที่พักผ่อนที่สะดวกสบายออกแบบ universal design สำหรับผู้สูงอายุ